นี่เป็นเกาะกลางลำธารนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ ดงผักกูดนะจ๊ะดูสิเพื่อนโอ้ยเจ๊สะออนมากเลยจ้ะยอดอ่อนๆนะจ๊ะนี่ดูสิ
เด็ดโชว์
ดูสิจ๊ะยอดอ่อนๆจ้า หน้าสับทำยำนะจ๊ะดูสิ อ่อนมากเลยจ้ะ เต็มเลยจ้าดูสิจ๊ะ
เด็ดไหม
สะสะออนมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ผักกูดป่านะจ๊ะ ดูสิยอดนะจ๊ะ น่าไปใส่ยำนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ ดูนะ
ปูดเนาะ
โอ้ ดูนะ นี่เป็น
ขึ้นเอง
ขึ้นเองนะเพื่อนๆนี่ดูสิ ดูสิ สวยมากเลยจ้ะ
ผักผักแพ้วก็มีเนี่ย เด็ดนะเนี่ย
ผักกูดนะจ๊ะผักกูด มองเจอตรงนี้ก็เจอ
แพรว ผักแพรวเวียดนามเนี่ย
ผักแพรวเวียดนามจ้ะดูเพื่อนดูสิ ขึ้นเองนะจ๊ะนี่หอมมากเลยดูสิ ดูนะ ผักแพรวเวียดนามจ้ะ
กินกับอะไรเฝอเหรอ
กินกับเฝอกินกับก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะจ๊ะดูเพื่อน
กูหักเพลินเลยเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ดกมากเลยจ้า
ผักแพรว
ดูนะ ผักแพรวเวียดนามจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเฝอ
ก๋วยเตี๋ยวเฝอนะเพื่อนๆน่ากินมากเลยจ้ะโอ้ดูสิ
มียอดอวบ
ยอดอวบยอดสวยๆจ้ะ แบบเขาจะยาวเรียวนะจ๊ะ
ขึ้นอยู่ริมธารน้ำ
ขึ้นอยู่ริมธารนะนี่เป็นเกาะเกาะนะจ๊ะ เกาะกลางริมธารจากที่เราที่เจ๊พาหมา โซฟีมาเล่นน้ำนะจ๊ะ ด้านนี้ก็จะเป็นป่าเหมือนกันนะเจ๊พามาดูเดินดูก่อนนะจ๊ะนี่ นี่เป็น ลำธาร
ของกินได้เยอะแยะ
ของกินได้เยอะแยะเลยจ้ะ ดูสิ พามาเดินนะจ๊ะ
สวยงาม
แต่ขอบอกยุงเยอะมากเพราะเป็นป่าธรรมชาติ
ได้ละหนึ่งกรัม
ได้หนึ่งกรัมแล้วจ้าโอ้ยุง
ยอดมะกอกครับ แดงๆไปดูใช่ไหม
ไปดูซิ นี่ผักแพ้วจ้ะผักแพ้ว ผักแพ้วป่านะจ๊ะ ใช่ต้นมะกอกหรือเปล่าต้นนี้เนี่ย ใช่ไหม ดูสิ ไม่น่าใช่หรือเปล่าไม่รู้
กลิ่นมันใช่นะแต่ไม่รู้มันใช่หรือเปล่านะ
คล้ายนะ กลิ่นมันเหมือนแต่ไม่น่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
มะกอก
มะกอกป่าจ้ะ
กอกป่า มะกอกบ้านอ่ะ
มะกอกป่าหรือมะกอกบ้านแต่มันขึ้นเองนะจ๊ะที่นี่ตะกี้เจ๊ก็ไปเก็บมะเขือพวงมาเลยนะ ได้ประมาณสัก สองกำมือใหญ่ๆจ้ะ
มะพร้าว
ต้นเดิมที่เราเคยไป
ต้นมะพร้าว
ไปเก็บมานะจ๊ะ นี่ต้นมะพร้าวเหมือนกันจ้ะเนี่ย
ขึ้นกลางเกาะ
ขึ้นกลางเกาะเลยจ้ะ จ้ะ น้ำใสไหลเย็นเลย แต่ไม่มีปลาจ้ะที่นี่ ดูสิ ผักกูดสวยๆนะจ๊ะ เอาไปใส่ยำนะเจ๊ว่าโอ้ยแซ่บเลยล่ะ ดูสิ ตอนนี้ก็ จะห้าโมงกว่าแล้วจ้ะได้เวลากลับกันแล้ว จ้าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า